โอ้มันได้ห่างค่ะโคราช เซอร์เก้อัดลูกนี้ โอ้ใส่บล็อกก็จริงอะแต่ออกข้างนะคะ กลับมาเป็นแต้มของโคราชค่ะดูอีกครั้งนะคะ ตีเข้าในค่ะ ไปติดชยุทธค่ะแต่ว่าบอลออกข้าง 22-16แล้วลูกนี้
ทีมสโมสรพิษณุโลกวีซีขอเวลานอกครั้งที่สอง
โอ้ออกค่ะเป็นแต้มของโคราชนะคะ 23-16 ค่ะ จังหวะขึ้นตีของกี
ทีมสโมสรพิษณุโลกวีซีขอเปลี่ยนตัว หมายเลข13ออกหมายเลข18เข้า
เปลี่ยนตัวนะคะ ส่งเอาหมายเลข18ค่ะธนวัฒน์ตนนศรีลงมานะคะลงมาแทนมาวินค่ะ ลองเปลี่ยนลูกเกมดูนะคะ แต่ว่าคราวนี้นี่ บิดออกไปอีกครั้งหนึ่งค่ะทางกิติทัศน์ เซตพอยต์ของโคราชค่ะ 24-16 ธนัทเสิร์ฟ โอ้ยแล้วยังได้ค่ะ อมรเทพ วางข้ามมา โคราชให้สเก้เคาะมาโอ้ยังเหนียวค่ะพิษณุโลก ตีแก้ไปก่อน ห่างไปหน่อยค่ะบอลแรก เซอร์เก้อาจลูกนี้เรียบร้อยค่ะ
ผลการแข่งขันในเซตที่
ก็เอาชนะไปได้นะคะในเซตแรกค่ะสำหรับทางนครราชสีมาคิมินซีวีซีนะคะ
1ทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาทีม ชนะทีมสโมสรวอลเลย์บอลพิษณุโลกวีซี
25-16 คะแนนค่ะ ขึ้นนำก่อนนะคะ 1-0
แต่ความหมายค่อนข้างจะชัดเจนแตกต่างกันนะครับ
บอลเสิร์ฟค่ะของ
โดยทีมของทางโค้ชเบน
สุปกรณ์ไม่ข้ามค่ะ
เจ้าบ้านวันนี้เชียงใหม่ FC ก็
แต้มแรกได้ไปก่อนนะคะสำหรับทางโคราช
ถึงขั้นที่พักหลายคนเหมือนกันเลยครับ ก็จะไปลุ้นในฟุตบอลอาเซียนแชมเปี้ยนชิพในต่อด้วย แต่วิธีการณขนาดนี้ก็ไม่ใช่ไปเอานะครับพยายามไล่บี้กันไปประมาทจ่าย ย้อนหลังไปซ้ายดีๆนะครับ
โคราชได้เสิร์ฟค่ะโดยบุญยฤทธิ์
ตอนนี้เบโลเปสเนี่ยหมายเลข9ของทางเชียงใหม่ FC ก็ต้องพยายามเก็บบอล
แรกได้ค่ะ
ในจังหวะที่ทิ้งยาวไปนะครับ
โอ้แล้วเขามาตีลูกนี้สวยเลยค่ะกิติทัศน์
แต่ว่าเซตบอล ถือว่าค่อนข้างจะเป็นรองชลบุรีนะครับเกมผ่านมาเก็บไป5นาทีแล้ว
1 เท่ากันนะคะ
เจริส ทิ้งขึ้นบนไปเป็นพัฒน์มงโดยพิพัฒน์ อีกทีหนึ่ง ไปต่อมาเดียโก้ให้ทำทีแอบจ่ายตรงนี้จ่ายยังดีเลยครับแล้วสมยศดีดขึ้นบนมาทิ้งพื้นที่มันว่างจริงแต่สุดท้ายนี่เพื่อนจะตีมันก็หมดแล้วนะครับ
ไป วางลึกไปถึงด้านหลังค่ะลูกนี้
เดี๋ยวต้องเสียแล้วครับ
โอ้สเก้
แต่บอล
สาวลูกนี้เฉียบคมมากค่ะ
แนวรุกที่ทาง ของทางสมยศเองก็ ให้เสีย หนักขึ้นไปเยอะเลย โค้ชเองก็
ดูอีกครั้งนะคะ
หวังแล้วครับเพราะว่านี่เป็น ถ้วยที่ทางชลบุรีก็ต้องการนะครับนอกเหนือจากการลุ้นที่จะเป็นแชมป์ลีกที่
โอ้เหลือเดียวค่ะ ตีผ่านบล็อกมาวินไป นำ 2-1ค่ะโคราช
อาจจะคู่ต่อสู้เยอะกว่านะครับ แต่ว่าฟุตบอลเองบางทีก็สามารถที่จะตัดสินได้
บอลสั้นมาติดบล็อก ได้บุกอีกครั้งค่ะพิษณุโลก เปลี่ยนมาเทพมอนเทพ แต่ออกค่ะลูกนี้ ตีไปใส่บล็อกแล้วออกข้างนะคะ
โค้ชเบลเองก็